ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวรถของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้กันเลย วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะคะ ก็จะเป็นรถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ค่ายโตโยต้านะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ จะเป็นเจ้า Toyota Revo 2.4e Prerunner ตัวยกสูงปี 2018 มาพร้อมกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 649,000 บาท และระยะการใช้งานมาแล้ว 120,000 กว่ากิโลนะคะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ ไฟสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย อยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลย กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งกรอบโครเมียมเส้นใหญ่ๆ หนาๆโตๆแบบนี้เลย สวยๆกันเลยค่ะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียน 7กไก่มม้า6285 กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โคมไฟสวยๆเลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เรามาดูส่วนของโครงสร้างด้านข้างกันบ้าง เริ่มที่ตัวล้อก่อน ลูกค้าจะได้ล้อแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้านะคะ เป็นแม็ก6รูแบบนี้เลย เป็นแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ สภาพของแม็กสวยๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใดๆเลย มาพร้อมกับยางบริดจสโตนปี 2021 นะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าดอกยางก็ยังลึกๆหนาๆอยู่ ลูกค้าซื้อไปยังใช้งานได้อีกยาวๆกันเลยทีเดียว ส่วนของภายในซุ้มล้อโช้คแข็งแรงค่ะ รอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่เห็นชัดเจน ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น ตัวโช้คทุกอย่างทรงตัวสวยงามน็อตทุกตัวไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย ยืนยันได้เลยนะคะว่า เจ้ารีโวคันนี้ไม่มีการตัดแต่งมาแน่นอน ส่วนของรอยต่อระหว่างตัวรถนะคะ สนิท ไม่มีร่องรอยการ แกะการเกาใดๆเลยนะคะ รอยต่อสวยๆเลย คันนี้มีบันไดขึ้นลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แข็งแรงทนทาน ในส่วนของกระจกมองข้างจะได้สีโครเมียมค่ะ ตกแต่งไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับเจ้ารีโวคันนี้นะคะ ตัวอักษรไฮลักซ์เป็นสีโครเมียม ตัวอักษรอยู่ครบนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีชำรุดเลย มือจับประตูทั้ง4ด้านจะเป็นสีโครเมียมนะคะ สำหรับคันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน ฟิล์มก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกัน กระจกเดิมแท้จากโรงงานโตโยต้าค่ะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่เห็นชัดเจน เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง สำหรับเจ้า Revo 2.4e คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารคุมโทนด้วยสีดำค่ะ สภาพสวยๆเลย ส่วนของช่วงช่องแอร์นะคะ จะตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงิน มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวนะคะ สภาพของแบบไม่มีชำรุด ไม่มีขาด สวยๆกันเลยค่ะ ที่พักแขนใหญ่ๆ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีเดียวกันกับเบาะเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ ดีไซน์สวยงามแบบขั้นบันได มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode มาพร้อม หัวเกียร์ไม่มีชำรุดนะคะ ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2ช่องค่ะ แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกหมุนปรับระดับ4ระดับแบบนี้เลย มาดูในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุกันบ้าง สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดเครื่องเล่น Pioneer มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุ AM FM เครื่องเล่น CD มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB มาด้วย สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ เรามาดูส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถ รับสายเข้าออกได้ที่ตัวพวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยพร้อมนะคะ ไม่มีชำรุดค่ะ สวยๆเลย หน้าจอลูกค้าจะได้แบบหน้าจอเรือนไมล์แบบนี้เลย พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว มาดูส่วนของแผงประตูกันบ้างนะคะสำหรับแผงประตูลูกค้าจะได้สีดำนะคะ มาพร้อมกับปุ่มเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ตัวเปิดปิดกระจกอัตโนมัติทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับระดับ ของกระจกนะคะ ควบคุมด้วยที่ฝั่งคนขับเช่นกัน สำหรับลำโพงคู่หน้านะคะ ติดอยู่ที่แผงประตูฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้าง ตัวใหญ่ๆโตๆ1คู่เลย มาสำรวจดูตัวน็อตกันบ้าง น็อตสวยๆค่ะคุณลูกค้า น็อตยังเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย รถไม่มีน็อตไม่มีรอยบิ่นนะคะ โครงสร้างเดิมๆแท้ๆทั้งคันเลยค่ะคันนี้ มาดูน็อตอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง น็อตสวยๆค่ะ ยืนยันได้เลยนะคะว่าเจ้า Revo 2.4e ตัวนี้ไม่มี การ ตัดแต่งตัวถังมาแน่นอน สติกเกอร์ก็อยู่ครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างทรงตัวอยู่เหมือนเดิม เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างสำหรับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะผ้าเช่นกันนะคะ สภาพของเบาะสวยงาม ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกใดๆเลย สภาพก็สมบูรณ์สวยงามเลย พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมใช้งานค่ะคันนี้ มาสำรวจดูน็อตซอกประตูกันบ้าง น็อตสวยๆค่ะ สภาพเดิมๆสำหรับแผงประตูนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงิน ลำโพงคู่หลังอีกหนึ่งคู่ ทุกอย่างทรงตัวสวยงามนะคะคันนี้ ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้4ประตูยกสูงแนะนำคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนมาพร้อมกับหลังคาเคลลี่บอยด้วย เฉพาะหลังคานี่ก็หลายสตังค์อยู่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า ส่วนของหลังคาเนี่ยเราลงเล่มให้แล้วเรียบร้อย มาดูล้อด้านหลังกันบ้างนะคะ ล้อหลังสวยงามเช่นกันค่ะ จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว ยางก็เป็นยาง Bridgestone ปี 2021 นะคะ สวยๆกันเลย เรามาดูช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างสวยๆนะคะ คันทุกอย่างยังเดิมๆ เลขคัสซีเห็นชัดเจน คันนี้เนี่ยล้ออะไหล่ก็อยู่ครบนะคะ โครงสร้างสวยๆเลย ลูกค้าสามารถเข้ามาสำรวจนะคะ มาดูรถด้วยตัวเอง มาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีนะคะ เรารับรองได้เลยค่ะว่ารถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าตัวอักษรทุกอย่างอยู่ครบนะคะ Toyota Hilux ตัว G Hilux Revo ตัวอักษรอยู่ครบเลยค่ะ กันชนด้านหลังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวใดๆเลย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย สวยๆเลยค่ะคันนี้ ทุกอย่างสภาพเดิมๆเลย เรามาดูส่วนของโครงสร้างด้านข้างฝั่งซ้ายมือกันบ้างค่ะ ล้อแม็กอลอยเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันค่ะ แม็กสวยๆ ยางสวยๆ ช่วงล่างสวยๆ ค่ะทุกอย่างยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ตรงๆเลย รับรองได้เลยค่ะว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการตัดแต่งตัวถังใดๆ สภาพเขาเดิมๆแท้ๆเลย สำหรับคันนี้เป็นรถปี 2018 ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้า เม็ดอาร์ตทุกอย่างยังเรียงตัวสวยงาม โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยคันนี้ ยืนยันได้เลยนะคะ น็อตก็ยังเรียงตัวสวยงาม สำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้า Revo 2.4e คันนี้นะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-7426035 หรือ add ID Line ตุ๊ก k.took23 นะคะ หรือสะดวกเข้ามาดูรถก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีค่ะ สวยๆเลยนะคะน็อตทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิม ห้องโดยสารสวยๆสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราในช่วงนี้มีมากมายหลายอย่างเลย ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ซุ้มล้อสวยๆน็อตทุกอย่างเดิมๆ สภาพเดิมๆเลยค่ะ โช้คแข็งแรงรอยแต้มสีก็ยังอยู่เห็นชัดเจนคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องก็ไม่มีให้เห็น โครงสร้างเขาเดิมๆเลยนะคะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้ เดี๋ยวตุ๊กพามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของเจ้ารีโวคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เครื่องยนต์ 4 สูบ 2,400 ซีซีค่ะ 150 แรงม้า สภาพเครื่องยนต์ก็แห้งๆ สวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวตุ๊กจะค่อยๆซูมให้ลูกค้าดูทีละจุดนะคะ ว่าจะเห็นเลยค่ะว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ สภาพเครื่องยนต์สวยๆ รอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่เห็นชัดเจนค่ะ สภาพทุกอย่างพร้อมๆใช้งานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างเรียงตัวกันสวยงาม มาสำรวจดูตัวน็อตกันบ้าง น็อตซอกกระโปรงนะคะ สวยๆอยู่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างเรียงตัวกันสวยงามนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยคันนี้ลูกค้าเนี่ยถ้าต้องการรถสภาพเดิมๆเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์ไม่ผิดหวังแน่นอน รอยเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ สวยงามรอยจุดรอยเหรียญบาททุกอย่างอยู่เหมือนเดิม สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ สวยๆกันเลยค่ะ มาสำรวจดูตัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง น็อตเดิมๆนะคะ อยู่ครบ ตัวปั๊มโลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบเห็นชัดเจนค่ะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเช่นกัน มาสำรวจดูคานด้านข้างด้านหน้ากันบ้าง คานหน้าคานข้างซ้ายขวานะคะ ไม่มีคดไม่มีงอใดๆเลย รูปทรงเขาเดิมๆ ยืนยันได้เลยค่ะว่าเจ้ารีโวคันนี้เนี่ยไม่มีการชนหนักมาจากด้านหน้าแน่นอน ทุกอย่างยังคงตัวสวยงาม รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างเหมือนเดิม แผ่นเพจ บอกวันเดือนปีที่ผลิตนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ครบนะคะ เห็นชัดเจนสติกเกอร์มอก.ก็ยังอยู่เช่นกันค่ะ สวยๆกันไปเลยนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แนะนำค่ะคันนี้ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนกับราคาขายอยู่ที่ 149,000 บาท เป็นรถปี 2018 วิ่งใช้งานมาแล้ว 120,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าที่สนใจโทรมาติดต่อสอบถามกับตุ๊กได้ที่เบอร์ 094-7426035 หรือ add ID Line ตุ๊ก k.took23 สะดวกเข้ามาดูรถก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีนะคะ หรือจะฝากความคำถามหรือฝากเบอร์โทรติดต่อกลับไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ตุ๊กยินดีและจะติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามตุ๊กแล้วก็ไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปของตุ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ